เรื่องดีๆกับดีดีในวันนี้นะคะ มีข่าวดีของคนใต้มาฝากกันค่ะ เพราะว่าล่าสุดภาคใต้นะคะ ถูกจัดอันดับให้เป็นภูมิภาคที่น่าท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกประจำปี 2567 ค่ะ มาแล้วค่ะ ดีใจกับคนปักใต้ด้วยนะคะ เพราะว่านิตยสาร Lonely Planet จัดอันดับ Best in Travel 2024 นะคะ หรือว่าตรงกับปีหน้าปี 67 นั่นเอง ยกย่องให้ภาคใต้ของไทยติด1ใน 10 ภูมิภาคที่น่าเที่ยวที่สุดในโลก Lonely Planet ได้พูดถึงความโดดเด่นภาคใต้ของไทยเอาไว้นะคะว่าเป็นภูมิภาคที่แสดงให้เห็นถึงอีกด้านหนึ่งของไทย มีการผสมผสานทั้งมัสยิดอันวิจิตรงดงาม และศาลเจ้าอันลึกลับ ซึ่งมีเสียงสวดมนต์อันไพเราะ พร้อมเสียงระฆังของวัด มีชายหาดอันเงียบสงบยาวหลายไมล์ หมู่บ้านชาวประมงตามวิถีแบบดั้งเดิม อีกทั้งยังมีอุทยานแห่งชาติที่สวยงาม ซึ่งปกคลุมไปด้วยผืนป่า รวมถึงเป็นภูมิภาคที่มีประวัติศาสตร์ ยาวนานหลายศตวรรษ มีอาหารฮาลาลที่มีเอกลักษณ์ และวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ผสมผสานระหว่างไทย มาเล และอินโดเปอร์เซีย ยาวนานหลายศตวรรษ ถือเป็นความหลากหลายที่งดงามจริงๆ และแน่นอนนะคะว่าผลการจัดอันดับของ Lonely Planet ในครั้งนี้ส่งผลดีต่อภาคการท่องเที่ยวในประเทศไทยอย่างแน่นอน โดยเฉพาะภาคใต้ของเราค่ะ